ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูที่สวยๆที่งามๆครับ ที่ตรงนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่นี่ฮะเรียบกาญจนาเรียบกาญจนาครับ ที่ตรงนี้3ไร่1งาน 47 ตารางวาครับ3ไร่1งาน 47 ตารางวา สวยมากขอบอกนะฮะสวยจริงๆครับที่ตรงนี้นะฮะ ท่านใดที่ต้องการที่เรียบกาญจนา แล้วก็สร้างบ้านหรูๆเนี่ยทาวน์โฮมหรูๆครับ ที่ตรงนี้เหมาะเลยครับ ที่ตรงนี้เหมาะเลยครับเดี๋ยวไปดูที่ด้วยกันครับ ครับนี่คือที่นะฮะ3ไร่1งาน 47 ตารางวาเรียบกาญจนาครับ ที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่สวยมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะปลูกต้นมะพร้าวอยู่ ปลูกต้นมะพร้าวอยู่นะฮะ นี่ นะครับก็ ท่านใดที่เห็นนะฮะ ที่ตรงนี้สวยๆต้องการที่จะ ซื้อทำทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หรือแวร์เฮาส์นะครับ หรือจะแบ่งแปลง ก็แล้วแต่ท่านนะฮะเพราะว่าที่ตรงนี้ผมขอบอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับ เนี่ยที่ตรงนี้สวยจริงๆนะฮะ ยาวไปถึงนู่นเลยครับ สุดนะครับสุดท่อนี้เลยนะท่านที่เข้ามาดูนะฮะก็จะยาวสุดถึงนู่นเลยนะครับ ถึงนู่นเลยฮะ นี่ที่ตรงนี้นะซื้อไปก็ต้องมีการมาถมนิดหน่อยครับถมอยู่ประมาณสัก น่าจะ50 เซนก็จะอยู่ละ นะครับ นะถมได้เลยนะครับที่ตรงนี้ สวยครับสวยสวยมากๆนะฮะ นะ ฮะ ตอนนี้ ก็ตะวันชิงพบอยู่ นี่ รอบข้างนะฮะด้านข้างนะครับก็เป็นทาวน์โฮมหรูนะครับ ทาวน์โฮมหรู ครับทาวน์โฮมหรูนะฮะอยู่ ข้างๆนี่ก็ถนน เดี๋ยวไปดูถนนนะ ถนนอยู่ที่12 เมตรครับ ถนนอยู่ที่12 เมตรนะครับ นี่ เข้ามาจาก ปากซอยนะครับ ประมาณ 100 เมตรครับเข้ามาจากปากซอย100 เมตรนะฮะ ครับก็จะมาเจอบ้านหลังนี้ก่อนเลย นะครับมาเจอบ้านหลังนี้นะครับ นะมาเจอบ้านหลังนี้ก่อน แล้วค่อยเจอแปลงนี้ ตอนนี้กำลังปลูกต้นมะพร้าวอยู่ กำลังปลูกต้นมะพร้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไป เดินไปสุดแปลงไหม อ่ะ เดี๋ยวผมพาเดินไปสุดแปลงเลย ตอนนี้ตะวันกำลังทิ้งพลบอยู่นะฮะ บรรยากาศเย็นๆนะฮะ เนี่ย ถนน เนี่ยครับ จะไปสุดแปลงเราพอดีเลยนะครับ เนี่ยถนนสุดแปลงพอดีเลย ถนน 12 เมตรนะครับ สุดแปลงพอดีเลย นอกนั้นก็เป็นถนนเล็กนะครับ ถนนสุดแปลงพอดีเลยนะ บรรยากาศ นะบรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับ ท่านเห็นแล้วนะครับ สนใจนะ เอาไปแบ่งแปลง ก็ พอดีพอดีเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมมัน3 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวา นะพอดีเลย เดี๋ยวผมเดินให้สุดแปลงเลยครับ เดี๋ยวพาเดินให้สุดแปลงเลย นะ เดี๋ยวพาเดินให้สุดแปลงเลยครับ พาเดินให้สุดแปลงเลย นะฮะ ไหนๆก็มาแล้ว เอาให้สุดๆไปเลย นะครับ เนี่ยสุดแปลงก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ สุดแปลงอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ นี่ฮะสุดแปลงก็อยู่ที่เสาเนี่ย เสาต้นนี้เลย ถนนก็สุดแปลงพอดีเลย นะครับ ถนนก็สุดแปลงพอดีเลยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ สุดตรงนี้เลย นี่ถนนสุดนี้เลยครับ ก็ให้เห็นครับ โน่นฮะ สวยงามมากนะครับ สวยงามจริงๆ ที่ตรงนี้4 ไร่ 1 งาน เอ้ย3 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวาครับ ท่านใดสนใจก็ทัก ผมมาได้กันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ